มาครับวันนี้แกะกล่อง Redmi สิบห้า ซี นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Redmi เลยนะ มาแกะกล่องดูกันนะ เปิดออกมาครับ เจอตัวสายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จนะ เป็น Type A to Type C นะครับ สามสิบสาม วัตต์แบบนี้เลย มีแถมมาให้ในกล่องนะ เปิดอุปกรณ์เสริมขึ้นมานะครับ มีตัวคู่มือการใช้งาน มีเคสใส่มาให้นะ เคสใส่นี่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะ นี่อันนี้แถมเคสใส่มาให้นะครับ ดูตัวเครื่องนี่สีดำแบบนี้เลยนะครับ มีให้เลือก สาม สีด้วยกันนะ นี่อันนี้คือสีดำนะครับ ทุกคนใส่เคสแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ สวยงามเลยนะครับ มากับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้ว Refresh Rate มีมาให้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซี พี ยู เนี่ยขับเคลื่อนด้วย MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะ นี่ครับ มาตั้ง Refresh Rate หน้าจอด้วยนะทุกคน ใครอยากให้จอลื่นๆเนี่ย แบตเตอรี่นะครับ มีมาให้ หกพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการอัปเกรด micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ด้วยนะครับ ใครอยากให้ลองเล่นเกมอะไรขำๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครสนใจเครื่องนี้กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าซ้ายล่างเลย